ไปกูถามนะต่อ มาจอดรถบัสอีหยังอยู่ศาลหยังนี่ ศาลหยังเขาเอิ้น
เจ้าแม่ทับทิมผู้เขียว
เจ้าแม่ทับทิม มันห่างจากงานเป็นกิโลแหมเด็กน้อยเขาย่างส่วนจีบาไปหอดเวที
กับมันบ่มีหม่องจอดมันแคบ
เฮ็ดจังสี่ได้จังไหนกูถามแน่เฮ็ดจังสี่ได้จังไหน
มันแคบมันบ่มีหม่องจอด
แคบที่เป็นหยังกูก็มาบอกให้เวทีอยากไม่รถบัสไปจอดได้
มันอย่าไปได้เจ้าภาพบ่ยอมเวทีมันต้องตั้งแบบนั้นสุปีขนาดไหนมากกะซักบ่ต้องตั้งนั้นสุปี
เรารถมารับทุกปีเขาคือว่าได้งานไก่ปะนี่ หัวมันบ่แม่นมันแค่หรอกซุนนี่มากง่ายหัว
บ่เกี่ยว คันเขาไปเจ๊ก็ไปจอดใส่เอาไม่หม่องจอดไป
นี่ล่ะ มันเป็นจังซี่ล่ะความมักง่ายของคนขับรถ
นั่น
เด็กน้อยนี่เขามึงเขาหอบสังขารมาอาบน้ำอีโซดาอีกีดาย่างหอบขวาง ผ่านหมู่บ้านมาเขาจะถามมาลาลาลามุดตัวมาหาขายอ้อยให้สร้างสิพระเจ้าว่า
มันบ่คือมันบ่มีหม่องจอดแล้วบัดนี้ถ้าเราเข้าไปนี่มันก็ออกมายากเห็นปะ ที่หลังน่ะนี่อันอยากให้มี รถบัสจอดหลังห้านอยากให้มีหม่องจอดรถ เฮ็ดเวทีสี่ห้องนั่งร้านเข้าใจปะ
เอา ที่ห้องอะไรตั้งแต่มือนี่กระซิบห้องนี่ก็ยังกระพานยังมาห้ามน้อยอยู่
คือหมอรับสี่ ขนาดแล้วมันแคบไปยังไงสิ
เอากะหาวิธีตีให้รถมันไปจอดข้างในได้ที
เอาเก่งเลยคือมันมาขับเอา
เอา
จะมามันขับหน่อยมัน
เขาบอกมาหมาจะสีจะไหน
แต่รถเก๋งก็ถอยยากจนจะมาขับขึ้น
เรียกว่าทั้งหกทั้งหกทั้งเฮีย
ขับเบิ่งดู ขับเบิ่งดูเอา ทั้งหกทั้งยุง จะนอนอยู่นี่ยุงกัดกับพ่อแห้งแล้วมันขึ้นเนี่ย
เอากัดที่หลังกับเฮ็ดในแม่บ้างเขียนในแม่พากันขับรถบัสบัสตอเขาขางนึงมันหันกูมาเบาน้ำ เขาบอกว่าไม่ผมจอดไม่ผมจอด
แต่มันบ่มีหม่องจอด เสียยืนเฮ็ดจังไหนเอา
มักง่ายดิผมบอกเลยว่านี่มักง่ายเขาเอิ้นความมักง่าย
มาง่ายแบบไหน
ก็มักง่ายตัวเนาะ กูจะจอดใส่ก็ได้กูเป็นคนขับนั่นสิแม่
เมื่อนี้ก็แคบอีกเลย
นั่น
ล่ำแบบนี้นะน้อง
นั่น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 
มึงต้องจอดอีก
แล้วเด็กน้อยสิมาขนของไก่ยังสิอีกสิวันนี่
เอาสิเจ้าไปจ้างรถตู้มา ขนของให้เขา
บอจ้างบ่จ้างกูจ้างสู้ขาดกูเราดิแม่เฮ็ดจะได้ไงมนเข้าไปทางไหนให้ได้
กับมันวนไปว่าได้มันคันใหญ่ เนี่ย จะว่ามันจะเมตรความยาว12 เมตรความสูง5 เมตร
สี่ขั้น70,000หนึ่งมึงซื้อมาแม่เนี่ยขั้นใหญ่ขัดกับกูถามมาก่อนมึงว่าตันหัวเราอยากเธอหนึ่งอะไรตัวบอกรถมา
ตัดหัวจะไหนเนาะ
ปัญหารถในเฮาว่าสั่นเรียกตาขั้นยังไงพอจะให้เฮาเอารถของสั่น นี่เราจะสี่เราไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเด็กน้อยเขานี่ลำบากซ้ำไหน
อันนี้ถือว่าเขาได้เลยแต่ว่า มันบ่มีหม่องจอดนะแม่เข้าใจว่าเสไปจอดใส่
ถ้าไปจอดบางมันบางไปจอดถนนก็ได้เขาบอกว่านี่คือรถหมอลำรถหมอลำแดนเซอร์ต้องขนขวางลงตรงนี้
รถบาทได้หลวงพี่ว่าเป็นคุ้ยได้พระจิรามใส่กันได้มันเป็นคุ้ย
เพิ่นเกิดว่าเป็นกล้วยอยู่แต่ว่าเห็นรถจอดอยู่หน้างานนี่เลี้ยงกันใส่ไล่เขายังจอดได้ทำไมรถหมอลำถึงจอดไม่ได้
อันนั้นรถกระบะ
ปรับเพียงมาเข้าใจที่สูง
เอารถกระบะสูงเท่าไหร่
มึงมาเข้าใจผู้นับนี่
เจ้าบ่เข้าใจผู้ตาม รถกระบะมันสูงเสมอเลยจอดปั๊บมันก็สามารถเหลียวเห็นทัศนียภาพทั้งสองทางคันรถคันนี้ไปจอดมันเหลียวเห็นเจ้าเหลียวเห็นก็บอกว่าท่านนั้นบ่
มันกับบ่เดียวเห็นแต่สถานที่มันจอดมันจอดได้อยู่
นั่นแหละ มันจอดบ่อะไร
โอ้ยแต่อยู่หน้าศาลหลักเมื่อ มันล่ำเนี่ยมันก็จอดได้8
มัน
คันคุณน่ะ
กับมันบ่มีบอกจอดมันมาออกคำ
ถามแน่นอย่างที่มาหอดคำเนี่ย
แล้วไปยังก็ไม่หอดคำ
กับมันอ้างนั่นดิ มาดิข่อยพระหลวง มาดิ
มื้อนี้ก็ได้เป็นซ่อมด้วยนี่
แดดมึงเข้าเกียร์แล้วมันลูก เข้าเกียร์แล้วมันลูก ฟังเสียง
เอาเกียร์เลย ถ้ารถบริยานเนี่ยมันเนี่ย
เอา
เห็นป่ะขนาดใส่เกียร์หนึ่งรถยังมาแล่นมันเสียมุกกัน
บ่เป็นมึงมาปลดเกียร์มือ
ปลดเกียร์อย่างเงี้ยนี่เกียร์มือนี่ข่อยปลดแล้วเนี่ยแต่ว่าตอนนี้นี่เขาได้แค่สามเนี่ย
ท่านใดห้างเนี่ย
ท่านข่อยนี่ละห้าง ถ้าข่อยเขาเกียร์แล้วเนี่ยมันแรง
นั่น
นั่น ดับจ้อยบัน มึงไปซื้อรถมึงไปหารถให้กูตั้งไหนแพ้ไปหาตะข้างห่างๆไหมกูแพ้
มันได้ราคายอมเยา
กะยอมเย้าอยู่กับคือว่าพอเก่งขักแถไปหาน้องกับพอไปหารถให้เฮาไปหา3-4 มือผู้ได้พี่น้องซ่อมเขาบ่มาซ่อมน้ำมูไปหารถบัส
มัน
ได้มากกับมาตักแม่กูซ่อม ขั้นหนึ่งยกเครื่อง อีแก้วมังกรน่ะยุ่ใสอยู่นี่
แกมาก่อนรถจีน่าเรื่องรถ คะแนนดีนะขั้นนี้นะดิ
ขั้นนี้บ่ห่างน้ำมูเลย
สู้มือ
มันดีป่ะเนี่ย
ห้างแอร์สู้มือ
ขั้นไหนเซานี่
ขั้นนี้ละเซา
ขั้นไหนเซา
ขั้นนี้ละเซา
ใครครับ
ไม่ใช่เมียครับ
ผู้เฮาเซา
นี่นี่เรา
ห้างบ่บัน
ห้างแอร์แอร์ห้าง
นั่น บ่มีห้างมึงจะไปใส่ลายเพิ่น
โอ้ยเด็กน้อยเขาจมมาห้อนอยู่
ขั้นนี้ของเฮา
แมน
เนี่ยใครอยู่ขั้นอยู่บ่ห้างแล้วมู
ขั้นนี้ ขั้นนี้คอยเป็นผู้ขาผู้ห่างเทีย
ห้างแองห้างดูเนี่ย นี่จะข่อยซ้อม ค่าซ้อมข่อยก็ไม่ได้ยักบาท
เดี๋ยว มื้อนี้จุดประสงค์กูมาถามซื่อๆว่าคือว่าเอารถไปจอดในงานมึงย่องง่ายมาหาเรียงรถบ้านห้างพี่น้องเห็นแบบนี้ภาษีมองงงแบบไหนเอา
กับมันห่างอีหลีไหม
มันห่างแค่ไหนมึงเป็นคนไปซื้อ
ก็ไปซื้อไปยังไม่ได้เป็นคนไปซ่อมไม่เอา เป็นคนไปซื้อ
ที่หลังไปหาเรียกรถให้หัวหน้าก็ไปหาขั้นดีๆได้แม่ย่า
ที่หลังก็บอกว่ามึงไปเอารถมือนึงแล้วมาแลนกับว่า
มือหนึ่งจะได้มันแพงโพดแม่แพ้
กันนั้นก็กันยังได้ถือกันได้สิตัว
โอ้ เจ๋งจะไหนเนาะ
เนี่ยรถแบบตัวดังดังสุยางได้ดิเพราะดังแต่วิทยุกับแต่ได้เดี๋ยวเพราะมัน
ดังนี้แหละแกน่ะ
มึงใส่ลายเขา
สอบมาไหม ไปสอบมาไหมวัน
มึงใส่ลายเขาแพ้
ของไฟกับว่าดัง
โอ้ยกูบังเงินคันเงินนะครับแกรถมาจากขั้น
รถบัสที่แรกขาขั้น
หาขั้น
ห้างไปแล้วสองเหลืออยู่สามนั่น มื้อนี้คาดว่าขั้นที่สามกำลังจะไปอีก
อันที่สามเขาลักขึ้นไป
เดี๋ยวนะขั้นขาวๆยุ่ใส่กูขึ้นที่ข้าไปจอดกินใส่
จอดรถกีฬาครับอิวแก้วมันก่อน ขันห้างตั้มเขายัดก่อนเลย จอดที่วัดนั่น
ห่างนิ่ม
เอาเราเล็กหน่อยเป็นจังไดเมิดนี่3,000เนี่ย
ยัดใส่แล้ว3 คัน
โอ้ย
แต่ว่าได้ยินเขาจมแล้วว่าจะล่าบอก
นั่นเพราะผิดพลาดของบักฮานี่ดิ
พายุบ่อยสีใส่บ่อยใส่
นั่นจังสันแล้ว
รถบ้านหาขั้นบ่อยสีใส่ตีลังกาอยู่ครับ
ไอ้บอยไซซี่เอานี่
ฮะทีต้นหาขั้นหนึ่งจอดด้วย
อยู่ไหน
มันจอด มันทมเนี่ย
มึงจะโยนใช่หาไอ้
ไปเห็นอยู่
บักฮานี่บ่ดีครับพี่น้องเอ้ยคนขับรถบัสจะมาโทษหัวหน้าโทษเด้อ มันเป็นน้ำมึงอ่ะล่ะบอกซื้อๆซะ
เอาขันหัวหน้าสับปอดในรถบัสว่าห่างนี่
ซับก่อนทำไหนเอาเบิกเงินเท่าไรก็ให้เบิด
พอเรื่องเบิกก็ให้เหมือนด้วยตัว
ให้เบิดบอกว่า5,000ก็โอน5,000บอกว่าหมื่นก็โอนหมื่นแต่ว่าโทรไปถามร้านซ่อมเขาว่า มึงมองโอนหมื่นนี่โทรไปหาร้านซ่อมบอกว่าซ่อมเหมือน3,000มันคือหยัง
เอาแพ้กับเดือดร้อนนะกระบวกเพิ่มแน่ละ คนเขาบ่มีเงินเนาะ ไปอยู่ได้กินน้ำมันนี่ตัวลูกพี่
อย่างเวทตอนที่เงินนะพี่
แต่ว่าซุ่มเวียนซุ่มได้อยู่ได้กินน้ำสีมันอยู่ได้บ่ถึง
แม่บอกขับไปเลย
สังเกตรถคันโกงหัวหน้าหลายๆส่วนมากเขาจะใส่ท่องใส่ ส่วนมาก เขาจะมีเงินมี
บ่ผ่านบ่ผ่านแพ้บ่ผ่านเลยก่อนอีหลี
บ่ผ่านก็จอดเบิ่งที
มือแรกอย่าให้เห็นแบบนี้เลยขี่เข้าไปหลังหัน
อย่าง มันเข้าไปว่ามันแคบ
แคบกระสร้างห้ามสีน้อยสีง่ายตั้งแต่รถบ้านต้องไปอยู่หลังเวที เด็กน้อยย่างย่างไก่ปะนี่ลำบากเขามีไงเขาเต้นแล้วก็ยังสิได้ย่างหอบสังขารมาอีก
เอา ที่หลังซื้อวิวแซ่เขา
เอากูจริงจังได้แพ้
ไก่อีนี่ก่อนจริงจังบ้านนี้เขาเคยไปรับมาแล้ว
มึงไปรับ
อยู่ระเบียบ5 ปีเคยไปเรียกว่า
บ้านยัง
บ้านน้องแม่สมบูรณ์บ้านเพชรอำเภอบำเหน็จจังหวัดชัยภูมิ
กูเคยไปแล้ว
นั่นแหละเคยไปผู้จังว่ามันแคบตัวลูกพี่
ตั้งกี่ไปรับกับคณะไหน
ลูกที่บ้านก็ไป คณะนี้ก็ไปเสียงอีหกนี่ก็ไปเหลือแต่ประทัดไปครับใจเกินร้อยเลยคาดว่าปีหน้าอาจจะได้ไปครับใจเกินร้อย
บ่ได้ไปดอกเราบ่เอา
บ่เอากระตั้ง
เราเห็นความเหี้ยแล้วเราบ่เอาดอก
อุ้ยก็เว้ยอันนี้ความเหี้ยนี่คือ มันมีแค่อยู่นี่ไปอยู่หมู่อื่นเขาก็เฮ็ดตัวดีๆตัว
โอ๊ย รถไฟทัว
นั่นแหละทางท่านไหนรถอยู่ซื้อกับรถบอก
ห้างก็ต้องโทษมึงเหรอมึงเป็นคนไปเรียกซื้อ
ก็เจ้าภาพเจ้าเป็นผู้จ่ายเงิน
ไป มือแรงมือแรงมือแรงแยกจอดจังสี่
มันเขาบ่ได้
เอาบ่ได้ก็ไปจอดใกล้ๆได้บ่ล่ะ
แรกไอ้สิจอดไกลก็นี่
เจ้าเก้าใกล้ท่านไหนลูกพี่เอา
ยังเกิน300 เมตรนะ
แรกไอ้สิจอดไกลก็นี่ปรึกษาวัด
แต่มัน
โอ้ยอย่าว่า
ไอ้อีหลี
หันจอดโอ้ยอย่าว่าจอดเขานี่
สาวัดอีหลี
เอาหันจอดไกลก็นี่เนี่ยไปจอดให้ได้หน่อยเอาของลงแล้วก็มาจอดไปแล้วก็ขี่กันไปหับเขา
ก็ สิเบาสู่ฟัง สิเบาสู่ฟัง
มึงสิจอดที่หัน
คันไปจอดของเราปั๊บมา มันบ่ตื่น ทำเขาจอดให้สมมติว่าจอดให้30 นาที
กับกูกับบีบแต่เป๊กๆจากสามเทียกันเลย
บีบจนล้มหมด เอาไปจอดปั๊บมันก็มาตื่นพอจะมาจอดมองนี่มันเสียตื่น พอตื่นปั๊บมันก็ว่าเขาว่าเอารถไปลงของ เจ้าต้องเข้าใจมุข่อยได้ลูกพี่ อีหลี
จักสิเข้าใจผู้ใด เด็กหน่อยกับว่าจังหนึ่งผู้ขับรถกับว่าจังหนึ่ง
เอาก็อีหลีเนาะ แต่ขับก็ลำบากเพราะอะไร
เอาสิเมื่อแรกนี่เห็นไอ้เห็นอัดคลิปให้น้ำ
อย่าง